แจ็คสันหวังเตรียมฟ้องหลังโดนปล่อยภาพเดทอูกี GI-DLE สวัสดีครับคุณผู้ชมเมื่อต้นสังกัดของแจ็คสันหวังนะครับเตรียมฟ้องหลังโดนปล่อยภาพโยงนะครับเดทกับอูกี GI-DLE นะครับหลังเป็นข่าวบิดเบือนความจริงโยงข่าวเท็จซึ่งก็เป็นประเด็นที่ชาวเน็ตให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวของแจ็คสันหวังนะครับที่มีข่าวลือว่ากำลังออกเดทกับอูกีสมาชิกวง GI-DLE นะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับก็มีช่างภาพจีนนะครับมือไวจับภาพของอูกีที่บ้านของแจ็คสันไว้ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับและยังถือดอกกุหลาบออกมาในวันรุ่งขึ้นพร้อมกับทีมงานของเธอด้วยซึ่งเรื่องราวนี้นะครับเมื่อถูกเผยแพร่ออกไปอย่างรวดเร็วนะครับก็ขึ้นเทรนด์บนเว่ยป๋อทันทีและเป็นที่ถกเถียงอย่างหนักบนโลกโซเชียลนะครับและเหล่าชาวเน็ตนะครับก็กำลังสืบหาความจริงกันว่าข่าวว่าแจ็คสันเดทและมีแฟนเนี่ยก็ถูกแพร่สะพัดไปอยู่ตอนนี้เป็นความจริงหรือไม่นะครับแต่แล้วนะครับก็ได้ข้อสรุปเสียทีนะครับเมื่อล่าสุดนะครับทั้งต้นสังกัดของแจ็คสันได้ออกมาโพสต์จดหมายประกาศอย่างชัดเจนว่าข่าวเดทไม่เป็นความจริงและเตรียมดำเนินคดีกับผู้ถ่ายภาพและปล่อยภาพดังกล่าวเนื่องจากว่าเป็นข่าวบิดเบือนข้อเท็จจริงเมื่อเร็วๆนี้นะครับ account หนึ่งที่ใช้ผลประโยชน์จากชื่อเสียงของแจ็คสันหวังนะครับภายใต้บริษัทของเราโดยการโพสต์ภาพวิดีโอโดยจงใจบิดเบือนข้อเท็จจริงและใช้คำว่าค้างคืนกับคำว่ากุหลาบและสองสาวงามซึ่งเป็นการหลอกลวงสาธารณชนละครับและมีการชี้จูงให้ชาวเน็ตนะครับเข้าใจผิดในแถลงการนะครับมีการพูดว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่แจ็คสันนะครับจะพาเพื่อนๆมาพบปะที่บ้านแต่ในครั้งนี้นะครับเจ้าของ account ไม่เพียงแต่ละเมิดความเป็นส่วนตัวของศิลปินเท่านั้นแต่ยังสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงของแจ็คสันหวังอีกด้วยนะครับในเรื่องนี้นะครับทางบริษัทได้แจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วเพื่อปกป้องสิทธิ์ของแจ็คสันหวังนะครับตามกฎหมาย